phá cái hết nhắn đi Khi nó thiệp liền bỏ Khen cắt bỏ Khen cắt có ai bỏ <laughs> Bà thành một xôm để hông Khi nó lột cái lùng Nước nội lại thì bạn Mà nào cháu đúng Mà dài cháu nó Ô, Xịn nè Ô, thật đây เออมูลา่าปะเสียวเปิค้ายเสร็จนึ่งลายตดลาดาะปะล็อกคายตามท่างสีมูลาาม่าทันพ่มามุดส sụt sụt เลยโนหนึ่งเจ็ดสิบพันเนาะสบายดีทุกคนบรรยากาศยำเสาที่บ้านภูเสาแสงมีผ้ามึง บรรยากาศวิถีชีวิตยำเสาน้าหมอกพ่ลึกแจ่มนียเจ้ากำลังเปิดหางเปิดโฮงเนาะ Những khẩu đăng quay Cửa à, ngô soi à, xoài nhà ái ngô à Mù bạn xuân phầu mộng Nhấp xe ở tầy sau nó Thì suýt Toàn xe bản pa sang ngốp, bầu không khí, bầu không khí, bầu không khí, ออกจากปองทุนยาเชล้าก้วจากนั้นก็ได้หับฟังการเสนอตัวเลขแห่งโครงการจากคณะผู้สังเกตการณ์เมืองแล้วก็จับตัวไปด้วยกันเย้าสิผ้าปันไม่เบิกนี่เลยเนาะโอ้เด็กหน่อยไปใส่ด้วเนาะขี่รถถีบดินต็เจ้าแท้ Khao bao phai Thì nó có kèm Kèm hay, phải xuân Nó Chị suýt nhằm sầu thè thè Lại đi bọn này Nó chào lục Nó ปฐมสมบูรณ์บ้านขีสางประธานผัธยมเดี๋ยวห้อสีผาขี่รถข้ามาตั้งรูมี่เนาะทางเก่าองเงียนปฐมโรงเรียนปฐม do là chỉ về vườn được nói còn chợ hiện hết như thế này chỉ phạt khỏi cũng hiện lên đó lũng liền Ồ. Oh. này khi ông hiện và thùm bạn chỉ sáng ở bạn là phá xuống Oh, sẽ bay đi Khen cân vợ <laughs> <laughs> Em sẽ khen cân đến đi Anh ấy không à, hiện, thả một xôm Không hiện, ô oh, ô, oh, hiện mày lại Tao đàn bà tình mà Xuống con con, bị cải nó Nhưng bên ông hiền mày, vô thả một xôm Nếch Để... nội lái bạn này <laughs> Đích nội lai thần sung Mưa nà là... oh. Mưa nà bà tinh à, Khi đột thì mà Sẽ không đúng không mặt trẻ khỏi con Phát cái hết nhắn này chỉ là liền bỏ khen cân bọ khen cân có ai bọ một họ chỉ đột lục cái lùm nội lai thì bạn mình là... mà nào cho không đúng mà, mà dài cái cháu nó นแร้เล,ล็กหน่อยหมกเขาเจาขี้อายนะท่านผู้ชมเขาเจาแบบบวมหมักวัามักวานะแบบอีกอย่างหนึ่งเขาเจาะกับแบบหวะเล่าบุ่แจงนะเขาเลย่บ่กา้าวบาบแท้จริงเขากา็อยากหวาน้ำหอาอยู่เลยอันนี้คือภายในหมู่บ้านพาสงกเมื่อไหนเนาะเมื่อหน,นะอหนเอาขนมมายายเขาเจาเนาะ ถ่าหอถ่ายหอเมืองวิวบาติงจะเอาขนมมาใหญ่เด้อถ่าคลิปวิดีโอนี้นะหอเมืองวิวนะบาติงจะเอาขนมมาใหญ่เนื้นนะ 10, นะอแดงกับฝากระเด็นถั่มผสมเป็นกำลังใจบาติงนะทู่มูลละทั้งนี้ก็เจาะไข่มูลละถั่มผชม Vẫn cả nghiệp sang ngốc lên và bạn phá sang ngốc đi Nè, mà thằng này cái hên nước nội lại đích một bạn lao xuống nó, bạn phao mộng, một bạn đặng đơm, những nội lái toàn thế, phiền cần này, ải các rồi chắc này. Oh, má nội, bay đi. <laughs> เด็กหน่อยสองสามคนเนาะถ้าว่าอยากให้มาติงว่าแจกขนมกันเป็นกำลังใจได้ทานมู้ชม่ไปคอมเมนต์เนาะเบองคลิปมาติงสนับสนุนมาติงโดยการเบองคลิปจนจบเลยกัโดยที่ว่าบอขางโฆษณาเนาะเพื่อจิไม่าเงินสื่อขนมให้น,อน,อนอ้องๆเนาะ ีอันนี้ก็อันนี้บันทิงมาตอนเสาร์เลยนี่ตอนเสาร์นี่เขาเจ้ายังบุลายบันนี่เนาะตอนแรกนี่โอ้ยเท่เอียนเต็มเลยเน็กหน่อยมุกท่านผู้ชมหักหน้าหักเนาะตอนนี้เขาก็ขี่รถออกมาเท่าหนอกทางแหละปะกลับขึ้นบ่ขึ้นกลับขึ้น ดแต่ละเหื่นแต่ละเหื่นนี่มีเด็กหน่อยเบิร์ดกองหื่นเลยเด็กหน่อยก็มันมีแต่ผู้เดียวได้อยู่ในเหื่นนั่นมีเป็นสาวนะเป็นซิฟหัวเพียงกันเลยนะปานลูกแค้นเลยนะเขาจะเอาเหรียนยืนอ่าสีขามทางนะโอ้ยหัวเพียงกันจิดเลยบรรยากาศตอนเช้าเนาะท่านผู้ชมมาติงพามา เราสมเมืองบรรยากาศบ้านพาสงบเมืองอนุวงศ์แข็งใจส,สมบูรณ์บรรยากาศตอนเสาร์เป็นวิถีชีวิตที่เรียบง่ายภายในหมู่บ้านนี่ชาวบ้า,บานส่วนใหญ่ทำการเกษตรเนาะเห็ดไ้เห็ดสวนลูกฟังเลี้ยงสัตว์โอ้ขายอย่างเลนี สินยังน่ะโอ้ลเทาไโอ้มูลล่าะเจ้าปคายเสร็จอคายตลาดปะโอ้ล่อคายตันท่าสินมูลา่ทันทุชมขาชดๆใหม่ๆเลยโลหนึ่งเจ็ดสิบพันเนาะป่ะไปคืนเงินมาเนี่ย Thái Quang Kinh nó Hà Nội Cặp thang cao ở Đà Thánh hôm nay không บ้านพาสงบสงบสมสื่ออะไรบ่มีเสียงเพลงเนาะตอนเสาร์เขาจะบูมักเปิดเสียงเพลงตอนเสาร์ได้ทันมู้ยมเดี๋ยบางนี่ก็มีเด็กน้อยเนาะเต็มเลย เหลียงเป็ดเลียงไก่เป็นวิถีชีวิตที่เรียบง่ายเนาะหย่ำสาวฝนกระเปิดวิทยกกระจายเสียงเมืองล่องแจ้งเมืองล่องซาน สื่อไปเมืองหลองแจงเนาะเดี๋ยวสายหลองซานเพื่นุกท่ามขออวนพรดีกับสีพากวัยสำนณีเนาะบใจทุกคนที่เขาติดตามชมเด้อฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจบอกติดเงินคลิปแนเด้อขอกันคลิปหน้าวันนี้เขาต้วลาไปก่อนสบายดี